สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ Aj Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมายำหอยแครงกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีหอยแครงนะคะ ที่เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะไคร้ สะระแหน่ ผักชี ผักชีฝรั่ง มะนาว น้ำปลา เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาล พริก แล้วก็กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำวัตถุดิบต่างๆของเรานะคะ มีพริกนะคะ กระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ เราจะนำลงมาปั่นนะคะ เราจะเอาเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ มีน้ำปลาค่ะ มีเกลือนะคะ ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เติมน้ำสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เครื่องของเราสามารถปั่นได้นะคะ น้ำมะนาวเดี๋ยวเราใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำวัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีตะไคร้นะคะ เราจะมาหั่นตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเรานำผักต่างๆของเรานะคะ มาหั่น นี่คือสะระแหน่นะคะ แล้วก็จะมีผักชีค่ะ ชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ ค่ะ วัตถุดิบเราได้เสร็จแล้วนะคะ เราได้เตรียมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามายำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเอาหอยแครงของเรานะคะ ลงชามยำเลยนะคะ หอยแครงของเราสดมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะเทนะคะ พริกที่เราปั่นไว้นะคะ ลงมาเลยนะคะ ใส่ลงมาเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ มะนาวนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตามด้วยตะไคร้นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผักต่างๆที่เราหั่นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ รสชาตินะคะ เราปรุงตามใจเราเลยนะคะ ให้มันได้เผ็ดเปรี้ยวหวาน ออกเค็มนิดๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาสวยมากเลยค่ะ หน้าตาดูดีมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำหอยแครงของเรานะคะ เราชิมตามใจชอบเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ คลิปหอยแครงของเราได้จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงมั่งคะ หน้าตาดีดีอีกเช่นเคยนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หน้าตาดีอีกเช่นเคย รสชาติก็ต้องจะดีด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาดื่ม เออเดี๋ยวยังไงเราจะมาจิ้มไปพร้อมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะชิมนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะดื่มน้ำนะคะ แต่ละวันนะคะ หนึ่งวันเราต้องดื่มน้ำให้ได้ เจ็ดถึงแปด แก้วนะคะ ดีต่อร่างกายนะคะ ดีต่อสุขภาพ ดีต่อผิวพรรณ ดีต่อระบบขับถ่ายนะคะ แล้วทำให้ผมของเราดูดีมีสุขภาพดีด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่าไปกินอาหารเสริมราคาแพงๆนะคะ แต่ถ้าเราดูแล สุขภาพตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ มันก็จะส่งผลให้ระยะยาวนะคะค่ะ ก่อนอื่นที่จะชิมนะคะ เดี๋ยวเรามาจิบน้ำนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะเราได้น้ำมาจาก ฟูจินะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจิบน้ำก่อนนะคะ อืม ชื่นใจ ชื่นใจนะคะ น้ำอะไร อร่อย อร่อย แซ่บ แซ่บ <laughs> น้ำมีการแซ่บด้วยนะคะ ค่ะ ชื่นใจนะคะ จิบน้ำเย็นๆนะคะ บ้านเราอากาศร้อนนะคะ วันนี้ เอ่อ เป็น เอ่อ มีครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มมีฝนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ ยำหอยแครงนะคะ ของเรานะคะ ไม่เป็นการเสียเวลา ไม่ ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวจะรำคาญนะคะ อย่าเพิ่งกดหนีนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ หอยแครงของเรานะคะ สดสดนะคะ แล้วก็ตัวอ้วนอ้วนนะคะ ค่ะ มาชิมเลยนะคะ มันดีนะคะ มีสมุนไพรนะคะ มีตะไคร้นะคะ อ่า มี เอ่อ ผัก ผัก อ่า ผักชี ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็สะระแหน่นะคะ ดีหมดเลยนะคะ อืม อืม เยี่ยมมากๆเลยค่ะ Very nice นะคะ รสชาตินะคะ ใช้ได้เลยค่ะ รสชาตินะคะ เปรี้ยวนิด หวานหน่อย เผ็ดกำลังดีนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ อร่อยแซ่บนะคะ การันตีได้เลยค่ะว่าอร่อยแซ่บ เพราะว่าเคยทำขายมาก่อนนะคะ <laughs> เป็นแม่ค้ามาก่อนนะคะ ขายทุกอย่างนะคะ ขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ ใครถามว่าเธอทำอะไรมา เราตอบอย่างภาคภูมิใจเลยนะคะว่าฉันขายหอยค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวชิมอีกสักหน่อยนะคะ รสชาติดีดีนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ผักนะคะ เรากินผัก แก้มตามเลยนะคะ อืม กินคำใหญ่ๆ จะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆไงคะ <laughs> เห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องไปจ่ายแพงๆนะคะ เราทำทานที่บ้านนะคะ สด สะอาด แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ ความฝันของเรานะคะ เราไม่จำเราไม่จำเป็นที่จะไปบอกให้ใครได้รับรู้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำความฝันของเรานะคะ เรามีหน้าที่ที่จะทำความฝันของเรานะคะ ให้เป็นเป็นจริงนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family หน่อยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจิบน้ำอีกสักหน่อยนะคะ ค่ะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family ค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.